ตีน้องมียังมาใส่มาเนาะ
หน้ามืดนะคะ จริง
บังตั้งหลังเอาอ่ะ
บอสไปนะกับบอส แสงมันเข้ามาทาง
ตั้งนานเขาหน่อยสภาพกำลังตื่นยังมัน
กบฏกบฏลองกบฏครับ
บ่ห้องใครถ่ายเลย
พี่ก้อยมา
เจ้าของกล้องคือไห
ใส่หมวกเลยไป
ยังบ่ห้องไหนไป
ปะกลับไปกินกันที่เต็นท์
เหมือนใบเมเปิลเลย
อะไรอะพี่
แต่ละคนแต่ละยามนั่น
ส่วนใหญ่เขาก็มาจองเต็นท์ไว้ก่อนนะ
ฟ้ามันสีสวยดีกว่าวันเนี้ย
อืม
เปิดมากอะ
อืมตรงนี้น่าจะเป็นพวกลานกิจกรรมอะไรเนาะเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้ย
คืนนี้เขามีก่อกองไฟอะไรเปล่า
ไม่รู้อะแล้วก็มาแบบว่าเต้นระบำฮูเล่ฮูเล่รอบก่อน เตรียมพร้อมแล้วก็แบบว่านะ
ต้องจะไม่ไหวแล้วเพื่อน เป็นระวังฮุเล่ฮุเล่
เฮ้ยแต่นี่ยังไม่มีคนมาแน่เลยอะว่ามาแล้วกลางแล้วนี่ เต้นเราเต้นไหนเนี่ย
นี่ไง
อ๋อ ใหญ่เหมือนกันเนาะใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลยอะ ชื่อเราเนี่ยอาลาหลามากเลยนี่ อันนี้คือเต็นท์เรา ถ่ายอุ๊เหรอ โอเค เมื่อกี้ยังไม่ถ่ายอุหน้าเต็นท์นี่ ถูก แสงเข้า
มันเห็นเงาเขาอะ
เหรอ
โอเค ได้
โอเค ยัง
หนึ่ง สอง สาม
โอเคยัง
อ่ะลูกชิ้น